มาประเดิมเที่ยวแรกอุ้ม อยู่กับเจ้า 7C นะ 175 มา ดับ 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 ลูกพี่ดับ ช่วยด้วย ช่วยด้วย แมคโครช่วยด้วย มา อันนี้ก็เลยจะหากันเด้อ เหยียบ เหยียบ อุ้มเหยียบ เหยียบ อุ้มเหยียบ เออ เบิดอีกแล้ว มา มานำมา แมคโครนำมา นำมาไหมลูกพี่ โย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  โยโยโย เหยียบแห้งๆ ได้ไหม มุม เหยียบแห้งๆ ได้ไหม เหยียบค่อยได้ไหมเว้ย เบิดแฮงแล้วมัน ต้องดันตลอดกาลนี่พี่น้อง เบื้องข้างรถ หน้าฝนเนาะ น้องอุ้มเป็นคนขับนะ สวัสดีและทักทายพี่น้องป้องปายชาวยูทูบ ช่องออมสินออนทัวร์นะ มื้อนี้พามาทัวร์กับเจ้าซันเวิร์ด ซันเวิร์ดหรือซันวัดมา เออ เหยียบ เหยียบ บ่ต้องผ่อน เหยียบ เออ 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 โอ้ ทำไมด้วยสิ เขาบ่ได้ เขาบ่ได้ เดี๋ยว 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 แจ้งทางก่อน เพื่อหลุมไปเลย จุด บัก 7E ออกบ่ได้แท้ละ <laughs> พี่ๆ สองหลุมพี่นำไปเลย หำไถขีนมาแล้ว ทางพุ่นก็บ่ธรรมดาพี่น้อง หนีบคือกันได้ทำก็ได้ ไป อึก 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 อยู่ป่ะ อึส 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 โอ้ เกือบอยู่แต่บ่อยู่เว้ย ได้อยู่ ยังมีอีก ยังมีอีก ข้างในยังมีอีก พี่หลุมพี่ สองหลุมนี่ ดินบ่อยู่แล้วดินเนี่ยนี่เนาะ
ข้างล่าง
มันนั่น มันเป็นอันที่กินเป็นบวกแนวนี้เตะ เอาฮากไผ่หลายๆ มา โซนเอาฮากไผ่มาใส่ หาดินแห้งก็บ่มีได้ มีแต่ดินซุ่มๆ เลยพี่ แต่ระดับไถนาเพิ่นเอาตัวนี้เห็นบ่ เป็นให้เป็นเกณฑ์ หม่องขี้ตมๆ นี่ เน็กแฮงๆ เน็กแฮงลูกพี่ เน็กแฮงๆ กวดเอานู่นไปใส่บ่ได้วะ เห็นบ่ แห้งบ่ มันส่ำกันบ่ ลบเอามาใส่มาปูแล้วนี่แห้งๆ กวดเอาไปใส่บ่ลูกพี่ กวดไปใส่บ่ได้ติ นั่น เอามันแห้งๆ เออ ละ หม่องใดมันแห้งเอาไปเลย โป่งอยู่เด้อพี่น้อง <laughs> นี่ค่อยๆ แตกปูแล้วเด่น โป่งขาวนะ เอาละบ่พี่ ประสบการณ์โชกโชนนี่พี่น้อง ดากไล่หมดแล้ว แล้วมารอคิวด้วยดิ ปลาเด็ดเข้ามาเลยเนี่ย คิวต่อไป แล่นอยู่สามคันเด้อ มีแต่ 175 ทั้งสามคันเลย บ่ได้เปรียบเสียเปรียบกัน มาลูกพี่ อันนี้เป็น 7C นะ 175 เหมือนกัน เดี๋ยวมารอชมกันเด้อพี่น้องเด้อ ให้พี่เข้าไปก่อน